เอาสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดทุกคนครับแม่ต้นเกมมาขออนุญาตโชว์ความตึงความโกงของปืนนี้หน่อยแล้วกันครับ ไม่ใช่ เอ็ม สิบสี่ นะ เอ็ม สิบสี่ นี่มันได้ได้เปรียบเรื่องของการยิงแรงนะ แต่ค่อนข้างช้าครับ แต่ที่ลุงเทียบกันได้เห็นชัดเจนก็คืออ่าอีกปืนหนึ่งเดี๋ยว หาแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยครับ ชื่ออะไรครับ Parafal ใช่ไหม ปืนนี้นะครับ ลุงลองเล่น เอ็ม สิบสี่ แล้ว ความแรงอาจจะใช่ครับ แต่ว่าพอเล่น Parafal เนี่ย รู้สึกว่ามันยิงนิ่งกว่านะ ยิงนิ่งกว่าโอกาสที่จะเก็บศัตรูได้ค่อนข้างจะดีกว่า เอ็ม สิบสี่ สำหรับลุงหนวดนะ แต่ถ้า เอ็ม สิบสี่ มีแม็กเทพหรือแม็กแต่ง เหมือนตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยก็คือค่อนข้างจะได้เปรียบ แต่พอมาจับ Parafal แล้วคนละเรื่องเลยครับ มันดียังไงครับ เดี๋ยวลุงหนวดมีคำตอบให้ในเกมนี้แล้วกันครับ ถ้าหาเจอนะ ลุงหนวดจะเล่นเป็น Parafal กับในส่วนของตัว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ลูกซองแล้วกัน ซองอะไรก็ได้ครับ ซองชาร์จ ซองยาวหรือว่าซองใหม่ได้หมดครับ ถ้าสดชื่น มาเกมแรกของวันอีกเช่นเคย
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ย ใช่หรือเปล่านะจำไม่ได้นะครับ
ได้ปืนแล้ว
แต่ที่แน่ๆมีตัวครับ แล้วเราได้ปืนที่เราต้องการใฝ่ฝันอยากจะเล่นต้นเกมครับ โอ้โห เปิดใส่ลุงเว้ย ปืนชาร์จ โอ้โห ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี นี่ลุง ไปไหนครับเนี่ย เป็นปืนที่ลุงไม่อยากเล่นเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จวดไปครับ มาดิครับ โอ้โห เกือบหมดหลอดเลย เฮ้ย เพื่อนเราดาวไปหนึ่งนะ เฮ้ย เก็บเพื่อนสองว่ะ เก็บเพื่อนสอง
ช่วยด้วย
เฮ้ย เอาดีๆครับ หมอนี่เล่นพิ้วนะครับ แล้วก็ จริงๆ จังหวะช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณนะ
เขาจะเก็บตี้ลุงได้ถึงสามคนเลยนะครับเนี่ย จะเก็บลุงได้ด้วยซ้ำไป โอ้โห นี่ขนาดมาตัวเดียว ถ้ามาครบตี้จะขนาดไหนครับ
ไปตรงนั้น
น่ากลัวครับ เปิดต้นเกมมาเจอ เจอผู้เล่นแบบว่าตึงๆ สายโหดแบบนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
ไปที่คลังแสง
และตอนนี้เราได้ของที่เราต้องการครบเซตแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Parafal หรือซองนะครับ เป็น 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 เป็นซอง เป็นซองใหม่แล้วกัน ซองใหม่นี่ก็ถือว่าแรงครับ แต่ว่ายิงยากนิดนึง ต้นเกมไม่ต้องอะไรวือหวาครับ คิดว่าจะมาครบตี้ครับมาครบตี้ตี้ลุงก็ได้เสียวหน่อยแล้วครับ แต่มาตัวเดียวก็ โล่งอกไปนิดนึงจัดไปก่อนครับหนึ่งมงกุฎ
หน้ากากของเราพังแล้ว
นะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อะไรครับเนี่ย นึกว่าเพื่อนหลุด ไปครับ
ไปตรงนั้น
เพื่อนไปข้างหน้ารุงไปทางขวาครับใครเจอคนแล้วก็ เปิดไมค์บอกกันแล้วกันนะครับ เอาเจอแล้ว เบอร์สี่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 เติมหน่อย เบอร์สี่นี่เป็น เอฟ ซี นะครับ ลุงขอมงกุฎหน่อยได้ไหมโชว์ความตึงเพิ่มความตึงหน่อย
สร้างไฟสัญญาณเซ็นเซอร์แล้ว
โอ้โหเกือบ เบอร์สี่ ต้องใช้เบอร์สี่เป็นตัวรอดนะครับตอนนี้ เอาเรียบร้อย เบอร์สี่เป็นตัวรอดลุงโอ้โหหลังหลังแตกก็มาดิครับครึ่งหลอดก็เอาครับครึ่งหลอดก็เอาครับเป็นไงครับ ซองใหม่มันดีอย่างนี้นะครับ ระหว่างรอเพื่อนครับสเต็ปแบบนี้ ระหว่างรอเพื่อนครับหมดไปหนึ่งตี้นะครับ แต่เหมือนจะมีตี้ใหม่มาเติมนะครับ บางช็อตบางจังหวะเราต้องใช้เพื่อนเป็นตัวรอดนะครับ ชมเบอร์สี่ก่อนเขาอุตส่าห์เป็น เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในการรับ damage แทนแทนลุงนะครับ นี่ครับมันไมตี้ครับ ตัวเราเก็บเพื่อนเราแล้วกดดาวเลยเพื่อนกดดาวเลย ต้องเอาให้ได้นะครับ เจอเหลี่ยมแบบนี้หาเหลี่ยมครบให้เพื่อน ครบให้เพื่อนไกลๆได้นะครับ อย่าไปอย่าไปคิดว่าฝีมือตัวเองตึงนะครับโหอะไรครับเนี่ย ครบไกลๆตอดไปก่อนครับช่วย damage เพื่อนได้ครับเผื่อเพื่อนชาร์จ เบอร์สี่อยู่ห่างจากเราครับสงสัยจะกลัวจะหยองครับ ลุงเปิดจุดอยู่นะ อย่าแยกทีมครับนี่ครับ พอแยกทีมลุงก็เปิดมาง่ายๆนิดนึงครับ อีกตัวหนึ่งเฮ้ยอยู่หน้าครับ เราเห็นจุดศัตรูแล้วครับ เห็นจุดแบบนี้เข้าเล่นง่ายครับเรามาสองด้วยครับ นิ่งๆครับนิ่งๆครับนิ่งๆอีกนัดเดียวเรียบร้อยครับ มันแรงนะครับมันแรงแต่ว่าข้อเสียก็คือมันยิงยากไปนิดนึงนะครับ คิดถึงสมัยที่เล่นซองชาร์จนะครับนัดเดียวจอดอะ อยากเจอแบบนั้นอีกสักหน่อยครับ ไปครบทีมอีกหนึ่งครั้ง Parafal ลุงยังไม่ทันได้เฉิดฉายครับ น้องมินบอกมี มีตัวลงใหม่แต่ไม่น่าจะลงที่นี่ครับ ลุงเปิดเช็คเช็คแล้ว แสดงว่าอาจจะหนีไปเมืองข้างหน้านะครับต้องตามครับเอาไว้สุดครับ
ไปตรงนั้น
ไม่มีจริงๆครับน่าจะไปลงด้านหน้าแล้ว เพราะว่าน้องมินโดนเก็บด้านหน้านะ อี พี นี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องมินนะครับ เพราะว่าลุงลืมไปอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวท้ายเกมมาเฉลยครับว่าทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงทีม มีแต่เสียงฟังเสียงลุงหนวดไปก่อนแล้วกันครับ อี พี นี้คนเดียวชิวๆไปเลยครับ มีไอ้วอลเว้ย เย็นนี้เราต้องรวมทีมกันอีกนะ หนูมินเจ้าบูม สองคนนี้เป็น เรียกว่าตัวแบกของลุงแล้วกันครับ ลุงเนี่ยมันสายบูครับ ดาวบ่อยล้มบ่อยนิดนึง เลยต้องมีตัวช่วยสองคนนี้นะครับ ไกลๆไกลๆแบบนี้ ลุงขอแค่ ลุงขอแค่เจ็บหนักเพื่อน ลัดไปก่อนหนึ่งคิว ไอ้วอขาว เฮ้ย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 ได้เสียวนะครับ
Unstoppable!
ได้เสียวสวย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
เนี่ยครับ ระยะไกลมันก็ยังยิงนิ่งนะครับ ยังถือว่าลัดคิวช่วยเพื่อนได้อยู่ ฮะ ฟังดูแบบ ฟังดูแปลกๆนะ
ไปที่คลังแสง
รัดคิวช่วยเพื่อนอยู่ แต่ก็น่าจะมีเหตุผลอยู่ครับ เพราะว่าลุงลองจับมาแล้วครับเมื่อวานนี้จับทั้ง เอ็ม หนึ่งสี่ ต้นเกม แล้วก็กลางๆเกมเนี่ยลุงมาเปลี่ยนเป็น Parafal นะครับ ความรู้สึกมันต่างกันมากครับ มันมันเล่นคนละเรื่องเลยครับ Parafal ยิงดีกว่าเยอะครับ แนะนำครับ เป็นไปได้ เอ็ม หนึ่งสี่ อย่าไปจับครับ ตรงขาวๆนี่มีหรือเปล่าเนี่ย
ขอกระสุนหน่อย
สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับ สนใจอยากที่จะเข้าแคนก็เหมือนเดิมแล้วกันครับ
สวัสดีครับ
สาขาสอง สาม สี่ ก็ยังว่างอยู่นะครับ
จะตั้งเรดาร์ซุปเปอร์แล้ว
เปิดเช็คหน่อย โห เพียบเลย หน้าหนึ่งขวาสามลุงให้เพื่อนไปเก็บหน้าดีกว่า
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เดี๋ยวลุงอ้อม อ้อมไปเอาสามตัวนี้ดีกว่าครับ เพื่อนไปทางนั้นกันเยอะแล้ว ยังยังยังรับอยู่นะครับ สำหรับสาขาสอง สาม สี่ นะครับ เน้นย้ำนะครับ มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าลุงครับ ผมเข้าสาขาสองแล้ว ทำไมถึงไม่รับแอดนะครับ เดี๋ยวลุงมาตอบ เดี๋ยวลุงมาตอบขอไอ้หมอนี่ก่อน
ไปตรงนั้น
มุมนี้เรายิงยากนิดนึงครับ ต้อง ต้องค่อยๆดันไปหานะครับ อ้อมหลังให้ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนไปทางซ้ายนะครับ เราบุก เราบุกแบบนี้ครับ จะชุบเพื่อนเหรอ ดาวสองเพื่อน เอาคิวไปก่อนครับ
Rampage!
เอาคิวไปก่อน
Killing spree!
เพราะว่าถ้าเราเดินเหลี่ยมเดียวกันเนี่ย มันจะไม่ได้คิวนะครับ ต้องช่วยกันอ้อมนะครับ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ชัยชนะเนี่ยอยู่ที่ทีมนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยหน้าลุงเปิดมาวะ เจ็บอยู่นะ การเล่นทีมสี่ทีมเวิร์กการอ่านเกม การ combo ร่วมกันนะครับของทีมนะครับ ดาวไปอีกหนึ่งโซนนี้เห็นสามล่วงไปหมดแล้วครับ น่าจะเหลือข้างหน้าอีกแค่ตัวเดียว
Killing spree! พบศัตรูแล้ว
แหมเป็นตะลุงคันคออีกแล้วครับเจ็บคออีกแล้ว นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไม ทำไม ดาวไปดาวไปดาวสองรอบแล้วข้างบนเนี่ยชาร์จเลยเพื่อน ทำไมหลังเลิกเล่นเกมทำไมลุงถึงต้องทาน เป๊ปซี่นะครับอันนี้คือเหตุผลหลักของลุงหนวดนะครับ ลุงขอแล้วกันคิวนี้ครับ คิวเคิร์ไม่ต้องดูแล้วกันนะครับตอนนี้
Killing spree!
ทำอะไรกันจ๊ะ ไม่ต้องนับคิวนะครับตอนนี้โฟกัสอย่างเดียวเก็บศัตรูให้ได้ครับข้างหลังหลังเสา
Killing spree!
เก็บศัตรูให้ได้ครับแค่นั้นเองจบ Free Fire คือการเอาตัวรอดนะครับเข้าเลยภูมิ สวย นี่ครับทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เหลือครึ่งต่อครึ่งของ map นะครับยี่สิบสามตัว ยี่สิบเอ็ดตัวแล้ว ลุงจัดมาสิบเอ็ด kill นะครับ รวมกันทีมลุงนี่ก็ต้องมียี่สิบห้า kill ขึ้นไปครับทั้งสี่คนเรานะ เก็บกันหน้าดูเลยนะสามคนนั้นอยู่ด้วยกันครับ โอ้ชุบนอกหมอกด้วย เอ้า โหดมากแบบนี้ก็ลุมดักดีครับ
Killing spree!
ชุบวงว่ะ ไปดีครับชุบวงแบบนี้เติมครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
รีบครับ รีบครับโอ้โหสวยเพื่อน แม่ยังมี ยังมีนอกหมอกอีกนะครับแต่ว่าเราเอาไม่ได้ครับ เพราะว่าลุงไม่ใช่สายนอกหมอกครับทนหมอกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเกมดักในวงดีกว่าครับ ด้วยสไตล์การเล่นของตัวเองดีกว่า นอกหมอกต้องมี สองถึงสาม ตัวนะครับตอนนี้ ต้องมีคนมาหาลุงสักหนึ่งคนแล้วครับถ้าไม่ใช้เครื่องดีดนะ ทำไมครับทำไมครับข้างล่างเบอร์สี่ เอามีตัวเปิดมาหาลุงครับ มาหรือยังตีนอกหมอกมาหรือยัง มีตัวเปิดมานะครับลุงว่าดันมาหาลุงแน่เลยครับ อาจจะเป็นตีนอกหมอกนะครับ แล้วฝั่งนู้นลุงก็ตั้งระเบิดไว้อยู่นะ แสดงว่าต้องใช้เครื่องดีดมาแน่นอนครับ เช็คเลยแล้วกัน อะ แวบแวบ โดนลุงวิ่งนะอ้าวทางนี้เองทางนี้เองแม่สาวน้อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยเพื่อนสวย รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุงพูดเอง
Killing spree!
ไปครับเดี๋ยวดัน เดี๋ยวดันไปตู้ชุบชุบเพื่อนก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์พอดีว่าลุงครับผมเข้าแคนสาขาสองแล้วช่วยรับผมเข้าเอ่อรับแอดผมเป็นเพื่อนได้ไหม ลุงอยากจะรับแอดอยู่นะครับแต่ว่า คนที่ลุงจะรับแอดเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเปิดไมค์ในการเล่นเกมนะครับอย่างน้องมินเจ้าบูมเนี่ยเปิดไมค์กันคือรับแอดเพื่อนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เลยฝากลูกแคนลุงด้วยครับลุงไม่ได้ไม่ได้รับแอดทุกคนนะครับ ลุงจะรับแอดเฉพาะคนที่เปิดไมค์และคุยสื่อสารแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมาเมาส์มอยกันต่อครับตอนนี้ขอชุบเพื่อนแล้วก็ลุยกันยาวๆก่อนครับเกมนี้เรามาเอาบูย่านะครับ สิบเอ็ดตัวสุดท้าย แอดขอก่อนแล้วกันเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ลุงว่าพวกเองเจ็บกันอีกแล้ว เกมนี้เราจัดบูย่าไปพร้อมกันทั้งสี่คนนะครับยอมยอมหมอกนิดนึงครับ เอากดดาวเลยกดกดเลยเพื่อนกดเลย น้องมินกดเลยครับ วงบีบแล้ววงบีบแล้วเร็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 ว ไปครับ ไปแล้วคันนี้ก็คงไม่ได้กลับมาชุบแล้วโอ้ เบอร์สี่ไม่ทันแล้วครับคงไม่ได้ชุบแล้วนะครับ สองตัว สองตัวสุดท้ายขอเก็บเลยแล้วกันครับ อยู่ขอบวงลุงดักได้เปรียบครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่านเกมแบบนี้ยังไงก็เสร็จเสร็จตี้ลุงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ น้องมิน น้องมินเข้าหลังแล้ว อ้อมไปลูกอ้อมเลย บูย่าไหม ไม่เหลือไม่เหลือครับยังไงก็เกมนี้บูย่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอาจจะไม่ครบทีมครับแต่ว่าบูย่านะจ๊ะ เป็นไงครับเกมนี้ สำหรับการเล่น Parafal กับซองยาวของเอ้ยซองใหม่ของลุงหนวดนะ ลุงว่าดีครับ คนอื่นเป็นยังไงลุงไม่รู้นะครับลองคอมเมนต์บอกลุงหนวดได้ครับ แต่ส่วนตัวของลุงหนวดเนี่ยลุงหนวดค่อนข้างจะชอบนะครับค่อนข้างจะลุงว่ามันนิ่งแล้วก็ยิง ไม่ค่อยสะบัดเท่าไหร่ เอาง่ายคือเล่นดีครับสำหรับลุงหนวดค่อนข้างตอบโจทย์นะ ใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเข้ามาทักทายลุงหนวดหน่อยแล้วกันครับอาจจะมี เอฟ ซี ไม่มากนะครับที่มาคอมเมนต์เข้ามาทักทายลุงแต่ลุงไม่ได้โฟกัสจุดนั้นครับเพราะว่ายังไงลุงก็ลงแรงเล่นเกมอยู่เป็นประจำ เราลงคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้ดู แค่นั้นเองครับลุงโฟกัสตรงนั้นครับไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องยอดวิวหรือคนดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีดราม่าอีกเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ